เอามาที่ K-pop กันต่อดีกว่านะฮะ Butter Butter เพลงใหม่ล่าสุดของ
ค่ะ
บี ที เอส นะซึ่งก็เป็นซิงเกิลภาษาอังกฤษด้วย ล่าสุดนี้ทำลายสถิติอีกแล้วนะครับ มาดูกันนะฮะ ต้องบอกว่านาทีนี้ ต้องยอมรับแหละว่าวงการเพลง K-pop เนี่ยโด่งดังมาก อย่างเช่นนี่เลยนะฮะ บี ที เอส ครับ ก็หลังจากที่ปล่อยซิงเกิลเพลงใหม่เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ Butter ครับ ก็สานต่อความสำเร็จจากซิงเกิลก่อนหน้านี้ภาษาอังกฤษเพลงแรกถ้าเกิดจำมันได้ Dynamite ก็ย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วเดือนสิงหาคม เพลงนี้เนี่ย Butter ครับถูกปล่อยออกมาตอนเที่ยงเมื่อวานของเกาหลีใต้นะครับก็ตรงกับ สิบโมงเช้าของเมืองไทย ผลงานเพลงนี้ก็ทะยานขึ้นครองแชมป์ iTunes เสียได้มากกว่า หนึ่งร้อยหนึ่ง ประเทศทั่วโลกทันทีครับ
ไม่เพียงเท่านั้นนะคะมิวสิกวิดีโอเพลงนี้บน YouTube เนี่ยก็ทำยอดวิวเกิน หนึ่งร้อยสิบสองจุดแปดห้า ล้านครั้งใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกค่ะ โดยก่อนหน้านั้นนะคะเป็นการทำยอดวิวทะลุ หนึ่งร้อย ล้านครั้งในเวลาเพียง ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง ทุบสถิติเดิมของ เอ็ม วี เพลง Dynamite นะคะที่ใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยี่สิบเจ็ด นาทีสำหรับ หนึ่งร้อย ล้านวิวค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังไล่ทุบสถิติยอดวิวของ Dynamite ตั้งแต่หลังที่ปล่อยออกมาชั่วโมงแรกเลยนะคะ โดย Butter ค่ะทำยอดวิวทะลุ ยี่สิบ ล้านครั้งใน ห้าสิบสี่ นาที ขณะที่ Dynamite นะคะใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง สิบสี่ นาทีสำหรับยอดวิวเท่ากัน แฟนๆนะคะรอติดตามแพลตฟอร์มสดๆของเพลงเพลงนี้นะคะเพราะว่าเขาเนี่ยจะมีการเปิดโชว์กันนะคะของวง บี ที เอส ได้ตั้งแต่ต้นสัปดาห์หน้า ในงานประกาศรางวัล Billboard Music Awards นะคะพร้อมทั้งถัดจากนั้นพวกเขาเนี่ยยังจะไปปรากฏตัวในรายการ The Late Show with Stephen Colbert นะคะ แล้วก็ในคอนเสิร์ต Good Morning America Summer Concert Series ค่ะ ในวันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ตามลำดับ
ต้องยอมรับแหละนะครับว่ามาแรงมากจริงๆ
ใช่แล้วนะคะ ฟังเรียบร้อยก็เดี๋ยวปั่นวิวกันต่อไปนะคะ ทำลายสถิติไปเรื่อยๆ ไม่ใช่สถิติของใครนะของตัวเองนะคะ
ของตัวเอง